เจ้าสัวธนินมองต่างนะครับ หนุนขึ้นค่าแรง หนุนขึ้นราคาสินค้าการเกษตร และแถมการเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติเนี่ยมาซื้อดินท่านก็หนุนด้วยนะครับ เกิดอะไรขึ้นทำไมสวนทางกับคนส่วนใหญ่สักขนาดนี้ หรือว่านี่คือเหตุผลทำให้เขารวยกันแน่ในคลิปนี้มาแตกแนวคิดให้ฟังกันครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะผมเป็นนักลงทุนแล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับ คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับ ในคลิปนี้ชวนคุยนะครับเรื่องของมุมมองของเจ้าสัวคนดังเมืองไทยนั่นคือเจ้าสัวธนินจากทาง CP นั่นเอง หลายคนได้ยินข่าวสารกันอย่างมากมายนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมีการชูนโยบายค่าแรงสูงเช่น 600 บาทก็ตาม หรือแม้กระทั่งเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติเนี่ยมาซื้อที่ดินเมืองไทยก็สร้างเสียงฮือฮากับประชาชนนะครับ เช่นบางคนก็บอกว่าเฮ้ยราคาค่าแรงสูงกันแบบนี้เนี่ยนายทุนหรือว่านักธุรกิจจะอยู่กันไหวได้อย่างไร ไทยเราจะไม่มีแรงจูงใจในการเข้ามาตั้งบริษัทหรือเปล่า หรือแม้แต่กระทั่งการที่เปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติมาซื้อที่ดินเนี่ยนะครับ บางคนก็บอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นการสนับสนุนให้การขายชาติ คนไทยกินแต่แบบเศษๆของพวกต่างชาติเขาไม่ได้รับน้ำเต็มเนื้อจริงๆสักหน่อย แต่ต้องบอกว่าเจ้าสัวเนี่ยเห็นต่างทั้งสองมุมเลยนะครับ นั่นก็คือสนับสนุนเรื่องค่าแรงที่สูงขึ้นรวมถึงนะครับการเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติเข้ามาซื้อที่ดินไทยเนี่ยก็เป็นการดีต่อประเทศด้วยครับ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี่นะครับมันมีงานที่ชื่อว่า World Education Forum นะที่ทาง FWE เนี่ยจัดร่วมกับเครือ CP นะครับความจริงเนี่ยเจ้าสัวเนี่ยพูดได้ดีมากในงานนี้นะแต่ว่าคนประโคมข่าวเนี่ยนะก็จะไปเจาะลึกนะครับไปพูดถึงประเด็นเรื่องของการหนุนนโยบายในการขายที่ดินต่างชาติซะมากกว่า ก็เกิดเป็นดราม่ามากมายนะครับอย่างที่รู้กันนะแต่ว่าก็เสียดายที่แบบมุมมองดีๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกเผยแพร่มานะผมก็เลยเอามาคุยให้ฟังนะครับหากไปตามรอยเรื่องของแนวคิดเจ้าสัวธนินเนี่ยนะครับท่านบอกว่าท่านเนี่ยคิดถึงกำไรเป็นอันดับที่2นะโดยอันดับแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของประโยชน์ต่อประเทศและก็ประชาชนของประเทศนั้นๆนะครับโดยกล่าวว่าถ้าวันนี้ไปลงทุนที่ไหนประเทศอื่นๆเนี่ยถ้าประเทศไม่ได้ประโยชน์รัฐบาลประเทศนั้นก็คงไม่ได้สนับสนุนนะครับพอรัฐบาลไม่สนับสนุนประชาชนไม่เอาด้วยเนี่ยนะครับสุดท้าย CP เองก็จะอยู่ไม่ได้ครับเจ้าสัวยังพูดถึงแนวคิดของท่านด้วยนะครับว่ามีการใช้ culture ของทางตะวันออกนะก็คือฝั่งเอเชียของเรานี่แหละนะครับแต่นำข้อดีนะฮะจากฝั่งของตะวันตกเช่นพวกเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ซึ่งฝั่งตะวันออกก็ได้แก่พวกคุณธรรมต่างๆนานาการเป็นผู้นำการมี culture นู่นนี่นั่นนะครับซึ่งในเรื่องของการแข่งขันนี่ก็จะไม่ได้แข่งขันกับทางคนไทยด้วยกันนะครับมีมุมมองในการแข่งขันระดับโลกโดยบอกกันว่าทาง CP เนี่ยไม่ทำอะไรเล็กๆนะครับเพราะว่าทำเล็กไปต่อให้สำเร็จก็เป็นความสำเร็จเล็กๆดังนั้นถ้าเราเก่งจริงเนี่ยควรจะไปทำแบบระดับโลกเลยนะครับเช่นไปในเมืองที่ใหญ่ที่สุดเช่นอเมริกาไปเลยซึ่ง CP ก็ไปจริงก็ไปสร้างตำนานที่นั่นได้ด้วยจริงๆครับเจ้าสัวยังบอกด้วยว่า CP เนี่ยไม่ได้เบียดเบียนใครนะครับอย่างเช่นถ้าไปดูในตลาดที่คนไทยทำอะไรไว้แล้วเนี่ยท่านก็จะไม่ไปนะครับอย่างเช่นทางเบียร์ช้างครับหรือคุณเจริญเนี่ยครับที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเบียร์เกี่ยวกับเหล้าเนี่ยนะครับทาง CP ก็ไม่ได้ทำหรือแม้กระทั่งตัวโลตัสที่ทำไปเมื่อก่อนเนี่ยตอนนั้นก็ไม่มีคนทำเช่นเดียวกันครับ แม้กระทั่งเรื่องของรถไฟฟ้าความเร็วสูงก็ไม่มีคนไทยทำรวมถึงนะฮะเรื่องของโทรศัพท์เนี่ยนะครับก็มีแต่ชาวต่างชาติไม่มีคนไทยทำครับดังนั้นท่านจึงบอกว่านี่คือเหตุผลนะครับที่ว่าทำไมท่านไม่เบียดเบียนใคร และซึ่งสิ่งที่ CP เนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับก็คือเรื่องของเทคโนโลยีและก็ตัวบุคคลบุคลากรนั่นเองโดยท่านบอกว่าปกติเนี่ยนะครับทาง CP เนี่ยเซเว่นเนี่ยนะมีคนดูแลกว่าประมาณเป็นแสนคนเลยนะครับเท่านี้จะต้องขยายไปหมื่นสาขาเนี่ยก็ต้องมีประมาณสัก300,000แล้วฮะซึ่งในฝั่งของ CP เองเนี่ยจ้างคนแพงกว่าที่อื่นนะครับประกอบกับด้วยต้องขึ้นค่าแรงตลอดนะดังนั้นถ้า 300,000 คนเนี่ยค่าแรงต้องขึ้นตลอดอะไรแบบนี้เนี่ยยังไงกระทบต่อกำไรของบริษัทอยู่แล้วนะครับดังนั้นถ้าบริษัทไม่เติบโตขึ้นไม่ใช้นวัตกรรมมากขึ้นนะครับหรือว่าไม่ทำให้ผลประกอบการดีขึ้นหรือคนในองค์กรเนี่ยต้องเก่งขึ้นด้วยแล้วเนี่ยนะครับยังไงธุรกิจมันก็ไปต่อไม่ได้อยู่แล้วทั้ง CP เห็นความสำคัญการพัฒนาคนนะครับพัฒนาเทคโนโลยีค้นหาอะไรใหม่ๆประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าวันนี้เนี่ยนะครับเราเนี่ยกดค่าแรงให้ต่ำลงไปอันนั้นคือแย่แน่ๆเพราะว่าการกดค่าแรงต่ำๆนั้นหมายถึงทำให้คนไทยเนี่ยจนด้วยนะครับพอคนไทยจนนะครับต่อให้ธุรกิจกำไรเนี่ยมันก็หมายถึงการกำไรบนความยากจนของผู้อื่นหมายความว่าเนี่ยบริษัทกำลังกำไรเพราะว่ากดราคาค่าแรงพนักงานอยู่อะไรแบบนี้ครับดังนั้นถ้าเป็นมุมนี้เมื่อไหร่นะครับมันจะไม่เกิดความยั่งยืนเกิดขึ้นนั่นเองหากฟังจุดๆจะเห็นภาพนะครับว่าเจ้าสัวเนี่ยให้ความสำคัญด้านเทคโนโลยีอย่างมากเพราะเทคโนโลยีเนี่ยเป็นการที่เพิ่มความสามารถนะครับเพิ่ม productivity โดยใช้คนเท่าเดิมหรือคนน้อยลงแต่คนที่น้อยลงตัวนี้สามารถสร้างผลกำไรได้มากขึ้นได้นะครับซึ่งพอพูดถึงเรื่องของการเห็นประเทศเห็นประชาชนเป็นที่ตั้งเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคนหลายคนก็มีคำถามว่าเซเว่นแบบกินรวบอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าต้องมองลึกลงไปว่ามันมีเคสหนึ่งแล้วกันที่ในประเทศจีนนะครับเจ้าสัวเนี่ยเล่าให้ฟังว่ามีชุมชนอยู่ข้างนอกปักกิ่งนะครับซึ่งเป็นชุมชนที่แบบว่ารัฐบาลเลี้ยงผู้คนเอาไว้ซึ่งเป็นผู้คนชายชราหรือผู้หญิงชราที่แบบไม่ได้มีลูกคนเลี้ยงนะฮะหมายความว่ารัฐเนี่ยก็ต้องดูแลคนพวกนี้อยู่แล้วและเป็นหนึ่งคนในครอบครัวเพราะไม่มีใครแล้วเนี่ยใช้จ่ายแต่ละเดือนเนี่ยมากมายมหาศาลเลยนะครับแต่การที่ CP เข้าไปเขาก็เลยบอกว่าให้ทางพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับมาเป็นหุ้นส่วนฮะเพราะทาง CP เนี่ยไม่มีที่ถูกไหมฮะแต่ว่าพวกชาวบ้านเหล่านั้นเนี่ยมีพื้นที่ครับแต่ว่าเขาเนี่ยไม่มีแรงงานหรอกเพราะเขาอยู่คนเดียวไม่เป็นไร CP มีเทคโนโลยีในการที่จะทำพวกเล้าไก่นะครับอาหารสัตว์โรงเรือนเลี้ยงไก่ต่างๆนานาแปลว่าพวกเขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาบริหารอะไรเลยนะครับแล้วก็ได้รับค่าตอบแทนจากการให้เช่าพื้นที่แทนที่วันหนึ่งเนี่ยรัฐบาลต้องเอาเงินนะครับไปให้คนในชุมชนนี้เนี่ยเพื่อจะพยุงไม่ให้เขาป่วยตายไปเนี่ยนะครับแต่กลับกันครับพวกเขากลับมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับจากการที่ให้พื้นที่ของนี้ให้แบบ CP ทำตัวโรงเรือนไก่นั่นเองในฝั่งรัฐบาลเนี่ยต้อง happy อยู่แล้วนะครับเพราะว่าการที่ต้องให้เงินทุกเดือนทุกเดือนเป็นการเลี้ยงดูชายชราพวกนี้ก็เป็นรายจ่ายของทางภาครัฐครับแต่ CP เนี่ยคิดต่างก็คือเอากำไรเนี่ยนะครับที่ได้มาจากการทำธุรกิจเนี่ยค้าขายเนี่ยคืนสู่ทางชายชราหรือเจ้าของที่ดินพวกนั้นไป และที่สำคัญคือคืนได้มากกว่าที่รัฐให้ด้วยนะครับพอเราผ่านไป 10 ปีเนี่ยนะครับราคามูลค่าของโรงเรือนตรงนี้เนี่ยที่ดินหรือ asset ตรงนี้เนี่ยก็เติบโตขึ้นนะครับซึ่งหมู่บ้านนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็คือมูลค่ากว่า 100 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 4,000 ล้านบาทครับและนี่ไม่นับเรื่องของโรงเรือนที่มีไก่นับล้านตัวนะฮะซึ่งคำถามคือว่า CP เนี่ยได้อะไรนะครับโอเครายได้ก็ได้แน่ๆแล้วแต่ว่ารายได้ที่มาเนี่ยมาจากเรื่องของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่นั่นเองนะครับรวมถึงตลาดด้วยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับในฝั่งของ เกษตรกรเนี่ยหรือว่าชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถตักตวงรายได้ตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับหรือที่จะบอกอีกนัยนึงคือสิ่งที่เกษตรกรทำได้นะครับ CP ก็จะไม่ไปแย่งเขานะแต่ว่าเขาไปหารายได้ช่องทางอื่นแทนที่อาจจะใช้ความสามารถใช้ network นะครับหรือว่าใช้เทคโนโลยีขั้นสูง branding อย่างที่ CP มีเนี่ยเอามาแทนนั่นเองและนี่ก็เป็นหนึ่งในเคสที่แบบเป็น win-win นะครับจากทางปักกิ่งที่ท่านเล่าให้ฟังนะต่อไปเนี่ยครับเป็นเคสหนึ่งนะฮะนั่นคือเรื่องของทฤษฎี2สูงนั่นเองหลายคนที่เป็นคนรุ่นผมรุ่นเก่าๆเนี่ยก็เคยได้ยินเรื่องของทฤษฎี2สูงนะครับ2สูงคืออะไร2สูงคือการทำให้ค่าแรงสูงนะครับราคาเกษตรกรรมเนี่ย ถึงสินค้าการเกษตรนะก็ต้องสูงด้วยครับเอาอย่างแรกเลยครับเรื่องของสินค้าเกษตรเนี่ยนะครับก็เป็นรายได้ของเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะดังนั้นเนี่ยท่านเปรียบเสมือนเป็นน้ำมันบนดินละกันนะครับถ้าวันนี้น้ำมันบนดินของเราเนี่ยราคาถูกนะราคาตกต่ำเนี่ยก็หมายความว่าเกษตรกรของเราก็จะยากจนด้วยนะครับดังนั้นสิ่งของพวกนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปแทรกแซงนะครับปล่อยให้มันแพงไปเลยเหมือนกับหลายๆประเทศที่สินค้าเกษตรเขาถึงข้าวบ้านเขาเนี่ยราคาสูงนะครับแต่ทางกลับกันครับถ้าวันนี้เนี่ยบอกว่าเฮ้ยราคาต้นทุนตรงนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายของหลายภาคส่วนหรือเปล่าไม่เป็นไรครับนั่นคือต้องขึ้นเงินเดือนไปด้วยฮะและนี่คือที่มาของทฤษฎี2สูงนั่นเองนะครับก็คือค่าแรงก็ปล่อยสูงไปนะครับแล้วสินค้าเกษตรก็ปล่อยสูงไปซึ่งเขาฝากบอกเลยนะครับว่าประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยไม่มีการแทรกแซงราคาเกษตรให้สูงให้ถูกลงหรอกนะครับมีแต่แทรกแซงให้มันสูงขึ้นฮะอีกคำเตือนนี้ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับนั่นคือว่าอาหารมนุษย์เนี่ย ถูกกว่าอาหารของเครื่องจักรได้อย่างไรและถ้าถูกกว่าเนี่ยก็หมายความว่าผู้บริหารเนี่ยผู้บริหารประเทศเนี่ยมีปัญหาแล้วครับซึ่งหลายคนฟังประเด็นนี้อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันแพงไปแล้ว CP จะได้ประโยชน์หรือเปล่านะครับเพราะว่าแม่ก็ขายของพวกนี้ด้วยนะรวมถึงถ้าค่าแรงคนเพิ่มเนี่ยนะครับก็จะขายได้มากขึ้นแต่ผมว่าอย่าไปคิดในมุมนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างอาจจะมองในมุมมองที่ bias มากเกินไปนะครับพอพิจารณาดีๆเนี่ยคำพูดของท่านก็มีเหตุผลครับและซึ่งในมุมของประเด็นเรื่องการขายที่ดินให้ชาวต่างชาตินี่แหละนะครับท่านเนี่ยก็ค่อนข้างออกมาสนับสนุนกับนโยบายนี้นะฮะโดยบอกว่าที่ดินประมาณ100 ล้านไร่เนี่ยครับมันอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยต่อให้เขาซื้อไปเนี่ยมันก็อยู่ที่เมืองไทยนั่นเองนะครับการที่ซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาจะทิ้งจากขว้างนะก็ต้องเอาเงินมาลงทุนอยู่ดีรวมถึงเราเนี่ยต้องการคนที่มีศักยภาพในการทำงานที่ค่อนข้างสูงนะครับซึ่งคนนี้จะเข้ามาสร้างงานนะครับแล้วก็ทำพวกผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นแหล่งงานให้กับคนไทยของเราอีกด้วยส่วนในประเด็นเรื่องของการแย่งงานนะครับท่านบอกว่าไม่ต้องกลัวเขามาแย่งงานหรอกนะเพราะว่างานที่ชาวต่างชาติมาทำเนี่ยก็เป็นงานอีกประเภทหนึ่งที่คนไทยก็ไม่ได้ทำอยู่แล้วแล้วทำไมเราถึงไม่ดึงคนเก่งเข้ามานะครับเพราะว่าไงเราก็ต้องสร้างคนไม่ทันและสุดท้ายเนี่ยก็มีทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่าเศรษฐกิจไทยปีหน้าเนี่ยดีกว่าปีนี้แน่นอนนะ มากน้อยขึ้นอยู่กับรัฐบาลนะครับแล้วก็บอกให้รัฐบาลเนี่ยกล้าคิดกล้าทำนะครับต้องกล้าที่จะเดินหน้าต้องกล้าที่จะเล่นเกมที่แปลกใหม่ครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับเรื่องของมุมมองที่เอามาเล่าให้ฟังก็มีประมาณเท่านี้นะซึ่งส่วนตัวผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่เลยแต่ว่าอยากจะเชิญมามุมมองให้หลายคนได้พิจารณาว่าเอ้ยมันมีเหตุผลมากน้อยแค่ไหนและเราได้รับความรู้อะไรจากมุมมองของเจ้าสัวธนินกันบ้างนะครับอย่างที่ว่านั่นแหละนะครับเรื่องของความรู้เนี่ยนะเรื่องของมุมมองที่ดีเนี่ยมีประโยชน์จริงๆนะฮะแต่ถ้าแบบโดนเรื่องดราม่าการเมืองบดบังหรือเรื่องดราม่าความไบแอดเจ้าสัวนายทุนบดบังเนี่ยก็ค่อนข้างน่าเสียดายก็เลยมาแบ่งปันให้ฟังนะครับสัปดาห์นี้ก็มีมาเท่านี้นะเดี๋ยวในคลิปหน้าจะมาเล่าในมุมของคนที่ไม่เห็นด้วยบ้างนะเช่นไม่เห็นด้วยกับการเปิดโอกาสให้ขายที่ต่างชาติเนี่ยทำไมก็ถึงมีมุมมองแบบนั้นซึ่งผมเห็นอะไรที่น่าสนใจมากๆอยากจะมาแชร์เหมือนกันนะครับแต่วันนี้เอาเป็นแนวโลกสวยก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอกันขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องนี้ให้ถึง1ล้านซับไปเลยนะฮะสำหรับใครก็ตามที่อยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะลงทุนอสังหาจะซื้ออสังหาจะซื้อบ้านอยู่อาศัยนะครับผมเชื่อเลยว่าอสังหาเนี่ยซื้อผิดชีวิตเปลี่ยนจริงๆนะดังนั้นมาศึกษาหาความรู้ก่อนได้นะครับเพียงแค่900 บาทมาสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในของช่อง Property Expert นะครับจะมีสัมมนาย่อยความยาวกว่า5ชั่วโมงเป็นมินิคอร์สเลยนะเกี่ยวกับการเริ่มต้นอสังหาริมทรัพย์เรียนจบเนี่ยสามารถที่จะซื้ออสังหาลงทุนอะไรปล่อยเช่าได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยได้เช่นเดียวกันนะเลี้ยงกาแฟอะไรก็ได้นะครับขอบคุณทุกคนครับมาสู่คลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึงเจ้าสัวธนินนะครับที่มีมุมมองค่อนข้างแตกต่างนะท่ามกลางแบบว่ากระแสเรื่องของการขึ้นค่าแรงสูงๆไปเลย600นะครับรวมถึงกระแสเรื่องของการขายที่ดินให้กับชาวต่างชาติซึ่งเจ้าสัวเนี่ยก็ออกมาสวนกระแสบอกว่าเฮ้ยค่าแรงขึ้นก็ดีอยู่แล้วนะครับรวมถึงเรื่องของนโยบายการขายที่ต่างชาติท่านก็เห็นด้วยนะครับวันนี้ก็เลยมาแกะมุมมองให้ฟังกันเนาะอันดับแรกเนี่ยท่านบอกว่า CP คิดถึงกำไรเป็นอันดับ2นะครับโดยอันดับ1คิดถึงประโยชน์ของประเทศประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งโดยท่านบอกว่าปกติแล้ว CP ไปลงทุนต่างประเทศนะครับถ้าวันนี้เนี่ยประเทศไม่ได้ประโยชน์รัฐบาลประเทศนั้นก็คงไม่ได้สนับสนุนบริษัท CP ถูกไหมฮะถ้าคนไม่ได้ประโยชน์ปุ๊บคนก็ไม่ได้ซื้อของ CP นั้นบริษัทเองก็จะอยู่ไม่ได้ถ้า2อย่างแรกเนี่ยไม่ได้ประโยชน์นั่นเองครับ2นะครับเรื่องของ CP เนี่ยไม่ได้เบียดเบียนใครครับโดยท่านบอกว่าปกติที่ CP ทำเนี่ยไม่มีคนไทยทำนะฮะอย่างเช่นถ้าพูดถึงเบียร์เหล้าเนี่ยเจ้าสัวเจริญทำ CP ก็ไม่ได้ทำครับพูดถึงปูนเนี่ยทาง SCG ทำ CP เองก็ไม่ได้ทำอย่างเช่นอสังหาเนี่ยทาง CP เองก็ไม่ทำแบบเขาครับหรือรวมถึงโทรคมนาคมโทรศัพท์นะครับทางคนไทยเองก็ไม่ได้ทำ CP ก็เลยต้องทำครับโลโตตัสเมื่อก่อนก็ไม่ได้มีคนทำนะครับหรือแม้กระทั่งตัวรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็ไม่มีใครทำถูกไหมแล้วจะบอก CP เอาเปรียบหรือว่า CP เบียดเบียนได้อย่างไรครับซึ่งประเด็นเรื่องของการทำประโยชน์เพื่อประเทศเนี่ยก็มีเคสเหมือนกันที่ปักกิ่งนะครับชุมชนหนึ่งที่ปักกิ่งเนี่ยเป็นชุมชนที่รัฐบาลต้องดูแลเพราะว่ามีแต่คนแก่นะก็คือมีคนเดียวในครอบครัวนะครับลูกหลานเนี่ยไม่มีนะฮะซึ่งรัฐบาลต้องจ่ายเงินให้เขาทุกเดือนตลอดเวลาเนาะนั้น CP เข้าไปเนี่ยก็ทำการหุ้นส่วนกับประชาชนตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะใช้ที่ดินของพวกเขาเพราะ CP ไม่มีที่ดินไงปลูกลงเรือนเลี้ยงกงเลี้ยงไก่อะไรประมาณนี้ครับทำให้ เอาเทคโนโลยีของ CP เนี่ยไปปลูกโรงเรือนเลี้ยงไก่นะครับแล้วคนที่เป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยก็ได้รับตังค์ไปครับซึ่งตังตรงนี้เนี่ยมากกว่าที่รัฐบาลให้ด้วยนะครับหมายความว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ต้องควักเงินจ่ายให้ไม่พอนะฮะทาง CP เอากำไรจ่ายให้ครับผ่านไป10 ปีเนี่ยราคาที่ดินตรงนี้นะครับมูลค่ากว่า100 ล้านเหรียญครับซึ่ง CP เนี่ยได้ประโยชน์จากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ตลาดนั่นเองนะเป็นสิ่งที่เกษตรกรเนี่ยทำไม่ได้อยู่แล้วครับหมายความว่าไม่ได้แย่งเกษตรกรนะสิ่งที่เกษตรกรทำได้ก็ให้เกษตรกรไปแล้วก็ทำในสิ่งที่เกษตรกรทำไม่ได้นั่นเองมาพูดถึงเรื่องค่าแรงนะครับ CP เนี่ยจ้างคนงานแพงอยู่แล้วนะแล้วต้องทำให้ราคาหรือว่ารายได้ของพวกเขาเติบโตขึ้นตลอดนะครับถ้าวันนี้ CP ไม่ทำรายได้เพิ่มขึ้นไม่มีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นก็ทำให้บริษัทเนี่ยเริ่มกำไรลดร่อยหรอไปเรื่อยๆนั่นเองดังนั้นการที่บอกว่าถ้าวันนี้คนเราเนี่ยรายได้ต่ำๆเนี่ยนะครับไม่เห็นด้วยเลยครับเพราะว่าถ้าคนทำรายได้ต่ำๆหมายความว่าประเทศไทยคนจนครับแต่ถ้าบริษัททำกำไรจากการที่คนเรามีรายได้ต่ำๆได้แรงงานมีรายได้ถูกๆได้หมายว่าเรากำลังกดแรงงานอยู่ซึ่งนั่นเนี่ยถือว่าเป็นการเอารัดเอาเปรียบนะครับจุดที่เห็นภาพถึงเรื่องของเทคโนโลยีนะแล้วก็ทฤษฎีเรื่องของการขึ้นค่าแรงครับทางเจ้าสัว CP มีทฤษฎีเรียกว่า2สูงด้วยนะนี่ก็คือเรื่องของราคาเกษตรเนี่ยจริงเกษตรต้องราคาสูงนะครับและท่านบอกว่าไม่มีประเทศใดก็ตามที่เจริญแล้วนะกดดันราคาเกษตรอยู่แล้วครับมีแต่กระแทรกแซงให้สูงขึ้นและในฝั่งของค่าแรงก็ต้องสูงขึ้นด้วยนะครับก็จะรองรับราคาเกษตรให้สูงขึ้นนั้นประเทศไทยก็กลายเป็นประเทศที่ร่ำรวยนั่นเองหากมองในมุมนี้หมายความว่าไอ้ค่าแรงขั้นต่ำที่จะเสนอกันอาจจะไม่ใช่ที่แย่ก็ได้และสุดท้ายครับเรื่องของนโยบายการขายที่ดินให้ชาวต่างชาติท่านมองว่ามันเป็นการดึงดูดเม็ดเงินลงทุนซึ่งคนเข้ามาก็จะสร้างแรงสร้างงานนะครับและเป็นคนที่เก่งประชากรที่เก่งแบบนี้เนี่ยประเทศไทยต้องดึงเอาไว้ไม่ต้องกลัวเขาจะมาแย่งงานคนไทยนะครับเพราะว่าทำงานคนละส่วนกันอยู่แล้วอีกทั้งคนไทยแล้วเข้าสู่สภาวะผู้สูงอายุถูกไหมฮะก็ต้องการคนเก่งๆอยู่ดีอีกอย่างหนึ่งที่ดินนะครับก็เอาไปไม่ได้ครับอย่างที่อยู่ในประเทศไทยก็ต้องลงทุนในประเทศไทยหมุนเวียนในประเทศไทยจ้างคนไทยเสียภาษีกับไทยอยู่ดีครับและนี่คือมุมมองของเจ้าสัวธนินนะครับและท่านนั้นเห็นว่าไงกันบ้างล่ะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ได้ชี้ชวนให้มาฟังคุยกันถึงเรื่องดราม่านะครับเรื่องของไปแอบอยากเชิญชวนว่าเฮ้ยในมุมมองจริงๆเนี่ยก็มีสิ่งที่ยอดเยี่ยมนะและผมว่าหลายคนคงได้ประโยชน์จากแบบนี้ครับขอบคุณทุกคนนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาคุยอีกมุมหนึ่งมองหนึ่งเกี่ยวกับการด่าว่าดราม่าขายชาติไม่ดีครับไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับขอบคุณทุกคนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ